เพราะว่ามันจะกำหนดชะตาชีวิตด้านการเงินคุณไปตลอดกาลเลยนะครับ เชื่ออย่างไรทำอย่างนั้น ถ้าเราเชื่อผิดที่เหลือทำผิดหมดเลยจริงไหมครับ วันนี้ลงทุนช้าไปผลตอบแทนเนี่ยต่างกันมหาศาลโอเคไหมครับ รวมกัน 30 วันเนี่ยคุณจะมีเงินพันล้านบาทครับ บางครั้งคนรายได้น้อยกว่า แต่บริหารจัดการเงินได้ดีกว่า มีวินัยการเงินที่ดีกว่า ก็สามารถที่จะมั่งคั่งได้ ก่อนไปต่อมีข่าวดีมาฝากครับ เพราะว่าตอนนี้เราเดินทางมาเกิน 1 ล้าน Subscriber แล้ว ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณทีมงานนะครับ แน่นอนขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเรานะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ทั้งดูทั้งเป็น Member ทั้งเป็น Subscriber นะครับ เรามีวันนี้ได้ก็เพราะทุกคนนะ แล้วเราก็สัญญาว่าเราจะพัฒนาให้ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้น เพื่อที่จะเติบโตไปด้วยกัน โชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับ ต้องบอกว่า EP นี้สำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะกำหนดชะตาชีวิตด้านการเงินคุณไปตลอดกาลเลยนะครับ อนาคตการเงินคุณจะดีไม่ดี ผลตอบแทนคุณจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับ EP นี้ครับ เพราะว่า EP นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่อง 7 ความเชื่อผิดๆด้านการเงิน ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนครับว่าทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นจากความเชื่อนะครับ เชื่ออย่างไรทำอย่างนั้นก็เลยส่งผลต่อผลลัพธ์ใช่ไหมครับ แต่ว่าทีนี้ถ้าเราเชื่อผิดที่เหลือทำผิดหมดเลยจริงไหมครับ ยกตัวอย่างความเชื่อผิดๆเช่น กินน้อยเท่ากับผอม แต่จริงๆคือกินน้อยก็ไม่ได้แปลว่าผอมเสมอไป จริงๆมันต้องกินดีมีคุณภาพออกกำลังกายคือหลายๆอย่างใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมี 7 ข้อครับว่าความเชื่อผิดๆของคนทางด้านการเงินมีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่ข้อ1ครับคือออมปลอดภัยต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกปลูกฝังกันมาหลายทศวรรษแล้วนะครับ ว่ามีเงินก็ต้องออมนะ เมื่อก่อนผมเด็กๆผมยังจำได้เลย นักวิชาการเขาบอกว่าเนี่ยให้กันแบบ 10% 20% ของเงินเดือนนะไปออม แต่ในความเป็นจริงคือเขาไม่ได้ต้องการให้คุณไปออมนะครับ เขาต้องการให้คุณไปลงทุนต่างหาก ถ้าคุณไปฝากเงินธนาคาร วันนี้เลยนาทีนี้เนี่ยดอกเบี้ยมันอยู่ที่ 0.25% ใช่ไหมครับ แต่ในขณะที่เงินเฟ้อเฉลี่ยที่ประมาณ 3% แปลว่าคุณจะขาดทุนปีละ 2.75% ทุกๆปี ยิ่งออมคุณยิ่งจนลงเรื่อยๆครับ สมัยผมเด็กๆเนี่ยผมยังจำได้เลย ดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยประมาณ 10% แปลว่าถ้าคุณมี 1 ล้านบาทเนี่ยคุณก็ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 ต่อปีใช่ไหมครับ แต่ยุคนี้มันไม่มีอีกแล้วดอกเบี้ย 10% นะแทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยมันต่ำทั้งโลกหมดเลย เพราะฉะนั้นการออมเนี่ยอันตรายมาก เพราะว่ายิ่งออมยิ่งจน นึกภาพนะครับว่าเงินคุณเหมือนไอติมอะครับ ไม่กินก็ละลายครับ ยิ่งแก่ปรากฏว่าแทนที่จะแบบมีเงินใช้ปรากฏว่ามันด้อยค่าลง เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยได้เงินมาให้แบ่งส่วนหนึ่งไปออม เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนจากคำว่าออมเป็นลงทุนครับ ทีนี้ไปลงทุนในไหนอ่ะก็ไปย้อนดู EP ต่างๆของเราได้ เช่น จะเป็นออมในกองทุนก็ได้ กองทุนดัชนีก็ได้ ETF ก็ได้ อสังหาก็ได้ แต่ทำไงก็ได้ให้มันชนะเงินเฟ้อก็คือประมาณ 3% ขึ้นไปนะครับ ข้อ 2 เป็นหนี้ไม่ดีครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็มีความจริงอยู่ในนั้นเหมือนกัน ถ้าวันนี้มีหนี้เกินตัวหรือบริหารหนี้ไม่ได้ก็ไม่ work เหมือนกัน เช่นหนี้บัตรเครดิต ดอกเบี้ยมันจะประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันทบต้นทุกปีอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป็นหนี้นอกระบบ เราเคยทำคลิปหนี้นอกระบบไว้นะครับ ผมว่าเขาเจอกันประมาณแบบสัปดาห์ละ 5% นะครับ รวมกันปีหนึ่งเป็นร้อยๆเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณก็ไม่มีทางที่จะใช้มันได้เลย เพราะมันเยอะมาก หนี้มี 2 แบบ มันก็มีหนี้ดีและหนี้ไม่ดีหนี้ไม่ดีคือ เช่น ถ้าคุณไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อไปใช้จ่ายและบริโภค ซื้อรถ ซื้อทีวี ซื้อมือถือ ซื้ออะไรก็แล้วแต่เงินผ่อนนะครับ ไอ้แบบนี้ไม่ดี มันไม่สร้างรายได้ให้คุณ แต่ว่าหนี้ดีคืออะไร เช่น สมมติว่าคุณซื้อบ้านปล่อยเช่า คุณสามารถเอาค่าเช่านั้นไปส่งแบงค์ได้ ผ่านไป 20 ปี บ้านนั้นหรือคอนโดนั้นก็กลายเป็นของคุณ อย่างเงี้ยถือว่าเป็นหนี้ที่ดี เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าหนี้ไม่ได้แย่เสมอไป ไม่งั้นบริษัทใหญ่ๆก็คงไม่มีหนี้กันจริงไหมครับ <laughs> แต่ละบริษัทมีหนี้ทั้งนั้นนะครับ แต่ทำไมเขาถึงมีหนี้ได้ ก็เพราะว่าเขามีความสามารถในการหาเงินมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆสรุปก็คือว่าถ้าคุณมีหนี้ในปริมาณที่ไม่เยอะเกินไป และคุณมีรายได้ที่เข้ามาที่มั่นคง หรือว่าคุณสามารถเอาเงินของคุณนั้นไปต่อยอดได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าหนี้ของคุณ ถือว่าโอเคนะครับสมมุตินะครับว่าคุณเป็น SME ก็ได้ คุณกู้ยืมเงินมาทำธุรกิจ ซึ่งดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณสัก 6-7% ต่อปี แต่ว่าคุณสามารถสร้างผลตอบแทนได้อยู่ที่ประมาณสัก 20% ต่อปี แบบนี้ถือว่าโอเค ไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วก็ต้องขอเตือนนิดนึงว่าคนส่วนมากเป็นหนี้กันเยอะมากนะครับ และส่วนมากเป็นหนี้บริโภคครับแม้กระทั่งบางคนกู้ยืมเงินไปแต่งงานก็ยังมีเลยนะครับ กู้ยืมเงินเพื่อไปท่องเที่ยวก็ยังมีเลยแบบไปเที่ยวก่อนผ่อนทีหลังอะไรคือมันมีแบบนี้มากมาย เพราะฉะนั้นพอทำเยอะๆเยอะๆขึ้น คุณเป็นหนี้เกินตัว รายได้คุณไม่พอสุดท้ายคุณก็จะแบบล่มสลายในที่สุดนะครับ หรือในบางอาชีพมีความสามารถในการกู้ยืมสูงนะครับ เช่นอาชีพของข้าราชการและครูอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็คือจะมีหนี้ให้กู้ยืมมากมายเลยหนี้สหกรณ์หนี้ฌาปนกิจศพอะไรคือมีทุกจริงๆก็ต้องขอเตือนด้วยว่าถ้าเป็นหนี้แบบนี้คือต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นคืออันนี้ถือว่าเป็นหนี้ไม่ดี ข้อ 3 เจ็บป่วยเป็นเรื่องไกลตัว ตอนเป็นวัยรุ่นตอน 20 ต้นๆคือแบบโอ้ไม่เจ็บไม่ป่วยหรอกโรงพยาบาลไม่เข้าต้องบอกว่าเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ถ้าใครได้มีโอกาสไปโรงพยาบาลบ้าง คุณจะรู้ว่าทุกวันนี้คือไปโรงพยาบาลทีเนี่ยคือเสียตังค์มหาศาลนะครับ เยอะนะครับ แต่ที่มันจะทำให้คนถึงขั้นกับภาษาอังกฤษเรียกว่า bankrupt เลยคือล้มละลายเลยก็คือเป็นโรคที่ร้ายแรง ถ้าคุณเป็นสโตรกขึ้นมา หัวใจวาย หรือเป็นมะเร็งขึ้นมาต้องบอกเลยค่าใช้จ่ายมหาศาล คุณมีเงินเก็บเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ การเจ็บป่วยกับเงินมีผลกันมากนะครับ เคสล่าสุดที่เพื่อนแชร์ให้ฟังเลยก็คือโควิดนะครอบครัวเขาเนี่ยติดโควิด เขาบอกเลยว่าต้องมีเงินมัดจำเป็นแสนนะครับ ถ้าไม่มีก็คือไม่ได้เข้า เพราะว่าคนจำนวนมันเยอะมาก hospital หรือโรงพยาบาลเขาก็ต้องเลือกคนที่มีเงินหรือมีประกันชีวิตก่อน คนที่ไม่มีก็คือไปต่อคิวท้ายๆ มันเป็นปัญหาเรื่องของเงิน เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าสุขภาพกับเงินคนละเรื่องก็ต้องบอกว่ามันคือเรื่องมีผลต่อกันอย่างมาก บางครั้งคุณไม่ได้เป็นอะไร แต่เป็นไปได้ไหมครับที่คุณพ่อคุณแม่คุณจะเป็น มันก็ทำให้เงินเก็บของคุณพร่องลง พอเงินของเก็บของคุณน้อยลง การเกษียณของคุณก็ยากขึ้นครับ ก่อนจะไปข้อต่อไปมีสถิติมาฝากครับ 60 40 ครับ ทีนี้เนี่ยจากสถิติหลังบ้านเนี่ยมันโชว์ว่าจากคนที่ดูเนี่ยตอนนี้สมมติมี 100% นะครับ จะมีคนที่ subscribe ไปแล้วเนี่ย 40% ด้วยกัน และจะมี 60% ครับ ดูเรานะ แต่ยังไม่ subscribe ถ้าคุณเป็นคนชอบเนื้อหาประมาณนี้นะครับ กดไลค์ให้เราหน่อย กด subscribe ได้ แล้วก็กดกระดิ่งครับ คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับ ข้อ 4 เรื่องลงทุนเอาไว้ใกล้เกษียณ ต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในความเข้าใจผิดของคนส่วนมากเลยนะครับ 40 50 เนี่ยใกล้เกษียณนะ เกษียณ 60 ใช่ไหมครับ ค่อยไปคิดตอนนั้น ค่อยไปลงทุน เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ยังไม่ค่อยมีเงินด้วยเรื่องของเรื่องนะ แต่จริงๆต้องบอกว่าจริงๆลงทุนเนี่ยยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี การลงทุนเนี่ยผลตอบแทนจะได้มากได้น้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ 3 ปัจจัย 1 คือเงินลงทุนครับ 2 คือระยะเวลา และ 3 คือผลตอบแทน ผมจะทำให้ดูว่าวันนี้ลงทุนช้าไป ผลตอบแทนเนี่ยต่างกันมหาศาล โอเคไหมครับ 3 ข้อที่พูดถึงเนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้เงินลงทุนที่เท่ากันด้วยนะ ผลตอบแทนเท่ากัน แต่ที่ต่างกันคือระยะเวลาที่ไม่เท่ากัน เหตุผลที่ระยะเวลามีผล เพราะว่าเวลามีผลกับดอกเบี้ยทบต้นครับ ยิ่งนานดอกเบี้ยทบต้นยิ่งได้ทำงาน ถ้าวันนี้ผมให้เงินคุณวันแรกบาทหนึ่งวันที่2 2 บาท จากนั้นก็เบิ้ลไปเรื่อยวันที่3กลายเป็น4 บาท วันที่4กลายเป็น8 บาท แบบนี้เรื่อยไป 30 วัน คุณจะได้เงินเท่าไหร่ครับ 1 บาท โอเคไหม คูณ 2 วันที่3 500,000 กว่าบาท วันที่ 30 วันเดียวเนี่ย536 ล้านบาท รวมกัน 30 วันเนี่ยคุณจะมีเงินพันล้านบาทครับ มาดูเวอร์ชัน2 ครับ ลงทุนช้าไป 10 วัน วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เนี่ยไม่มีการลงทุน แล้วค่อยมาลงทุนแบบเดียวกันเลย ความยาว 20 วัน มาดูว่าได้เงินเท่าไหร่ โอเคไหมครับ 1 ล้านบาทเห็นไหมครับ จากเดิมเท่าไหร่พันกว่าล้านใช่ไหมหายไปประมาณ 99% นะครับ ต่างกันแค่เท่าไหร่ 10 วัน ปลายทางต่างกันมหาศาลครับ พอจะเห็นภาพเนาะ ผมจะทำแบบอีกแบบให้ดูก็แล้วกันเลยว่าเท่านี้เริ่มต้นที่อายุน้อยๆส่วน20 เริ่มเร็วแต่เงินน้อย กับคนอีกคนหนึ่งอายุ 40 มีเงินเยอะกว่า ลงเงินเยอะกว่า ผลตอบแทนมากกว่า มาดูกัน ว่าใครจะชนะเนาะ principal amount ก็คือ0ก็คือเงินต้น0บาทนะครับ ถ้าเริ่มที่ 20 ให้เฉลี่ยที่ประมาณสัก 5,000 แล้วกัน ใส่เดือนละ 5,000 20 ถึงอายุ 60 เขาจะมี 40 ปีใช่ไหม 40 ปีคูณ12 คือ 480 เดือน ผมให้เขาได้ผลตอบแทนไม่ต้องเยอะมาก ตีแบบ conservative เลยนะครับ เขาได้สัก 8% ก็ได้อะ annually ทบต้นทุกปีไปเรื่อยๆ เท่าไหร่ปึ๊บเขาจะมีเงิน 16.2 ล้านนะครับ นี่คือนายกแล้วกันไปที่นายขอนายขอเริ่มลงทุนตอนอายุ 40 แต่นี่เลยเงินเยอะเดือนละ 20,000 เลยโอเคไหมเยอะกว่าทั้ง 4 เท่านะครับ แต่ว่าทบต้นมีเวลาเท่าไหร่เอ่ย 20 ปีก็คือ 240 เดือน ผมจะให้เขาได้ 10% ด้วยนะได้เท่าไหร่ปึ๊บ14 ล้าน เห็นไหมครับว่าเงินมากกว่าผลตอบแทนสูงกว่า แต่ระยะเวลาสั้นกว่าก็แพ้คนที่เริ่มต้นก่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปการเกษียณเนี่ยต้องเริ่มคิดตั้งแต่คุณเริ่มเรียนบวกลบคูณหารเนี่ยพูดตรงๆเลยนะ <laughs> เราควรจะต้องสอนเรื่องเกษียณตั้งแต่นั้นแล้วด้วยซ้ำไปครับ เห็นไหมว่าเวลามันมีผลมากๆเลยครับ แต่เท่านี้หลายคนดู 30 กว่า 40 กว่าแล้ว บอกช้าไปไหม ไม่มีช้าไป ก็เริ่มตอนนี้ก็ยังทันนะครับ ก่อนจะไปที่เนื้อหาอยากจะบอกว่าทุกคลิปของเราเนี่ยมี TIMESTAMP อยู่นะครับ ข้อนี้พูดเวลาไหนยังไง คุณสามารถข้ามไปได้เลย แต่ว่าดูตั้งแต่ต้นไปก็จะดีมากครับ ข้อ 5 รายได้ดีเท่ากับมั่นคง ในเปลือกภายนอกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าในตำแหน่งสูงนะ เป็นแบบระดับผู้บริหารนะ CFO CEO เงินเดือนแบบ 500,000 ล้านหนึ่งคงจะชีวิตสบาย รายได้เยอะต้องดูด้วยว่าค่าใช้จ่ายเยอะไหม มันมีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า lifestyle inflation นะฮะแปลพอจะเดาได้ใช่ไหม lifestyle ใช่ไหม inflation ก็คือเฟ้อใช่ไหมก็คือคนส่วนมากเนี่ยเมื่อรายได้ยิ่งสูงขึ้น lifestyle ก็จะสูงตาม เช่นเมื่อก่อนเงินเดือน 15,000 อาจจะนั่งรถเมล์ใช่ไหมครับ พอเงินเดือน 50,000 อาจจะมีรถญี่ปุ่นสักคันหนึ่งพอรายได้สัก 300,000 อาจจะเริ่มถอยเบนซ์ออกมา สองมือของผมเนี่ยคือรายได้กับค่าใช้จ่ายใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ย gap มันรายได้กับรายจ่ายไม่ค่อยห่างกัน เราก็มักจะคิดว่าพอเรารายได้มากขึ้น มันจะมี gap สูงขึ้นใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าในความเป็นจริงคือ lifestyle inflation เนี่ยไอ้ตัวนี้มันสูงตามใช่ไหมเงินเดือนก็สูงจริงๆเป็นแสนค่าใช้จ่ายก็เยอะเป็นล้านก็เยอะอยู่ดีคำว่า lifestyle inflation ไม่ใช่แค่ของหรูหราบางทีเป็นเรื่องของการศึกษาก็มีนะครับ เช่น ตอนเรารายได้น้อย ลูกก็เรียนโรงเรียนแบบหนึ่งพอเรามีรายได้ที่เยอะ เราก็อยากให้ลูกเรียนอินเตอร์อย่างนี้เป็นต้น มันมีภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจมากคือคำว่า Henry Henry ย่อมาจากคำว่า high earnings not rich yet <laughs> ก็คือกลุ่มนี้รายได้ดูเหมือนดี ดูเหมือนจะรวย แต่จริงยังไม่รวย ก็คือยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่เนี่ยครับรายได้ดีจะมั่นคงก็ต่อเมื่อสามารถที่จะควบคุมรายจ่ายได้ และยังมีเงินมากพอ และเงินมากพอนี้เอาไปลงทุนต่อยอดได้ รายได้ดีไม่ได้มั่นคงเสมอไป บางครั้งคนรายได้น้อยกว่า แต่บริหารจัดการเงินได้ดีกว่า มีวินัยการเงินที่ดีกว่า ก็สามารถที่จะมั่งคั่งได้ ข้อ 6 รวยได้เปรียบ คนมักจะคิดว่าจะมีเงินได้มันต้องมีทุนก่อน ต้องมีเงินก่อน ซึ่งต้องบอกว่าจริงไม่ใช่นะครับ จะมีเงินได้ต้องมีความรู้ต่างหาก ต้องมีความพยายามครับ ผมยกตัวอย่างนะให้เห็นเลยว่าคนที่วันนี้มั่งคั่งร่ำรวย หลายๆคนมาจากไม่ใช่แค่ยากจน บางคนมาจากติดลบเลยด้วยซ้ำไป หลายๆคนที่เราสัมภาษณ์ก็ลองไปดูตัวอย่างได้ เช่นอย่างคุณตันกลับไปดูคลิปเก่าของคุณตันได้นะครับ ก็คือใช้เหงื่อแลกเงินแกผมจำได้แกพูดประโยคนี้ อีกตัวอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างเมืองไทยไปแล้วตัวอย่างข้ามประเทศไปที่เมืองจีนบ้างไปดูแจ็คหมาเนาะแจ็คหมานี่เกิดในชนบทของประเทศจีนนะครับแจ็คหมาเนี่ยยากจนมากถึงขั้นที่ว่าขาดสารอาหาร ถ้าคุณเห็นหน้าตาแจ็คหมาคุณจะเห็นว่าหน้าตาเขาเหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์ 100% นะครับเขาก็เองก็ไม่อยากเป็นแบบนี้ตลอดไปเขาอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย อยากจะดูแลพ่อแม่ครอบครัวเขาได้นะครับพอเริ่มโตขึ้น มันเป็นช่วงที่จีนเปิดประเทศให้ชาวต่างชาติมา แล้วเขาก็ตั้งปณิธานว่าเขาจะพูดภาษาอังกฤษให้ได้ แต่เขาไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษนะ เขาใช้วิธีขี่จักรยานข้ามเมืองไป เพื่อไปพูดกับชาวต่างชาติอีกเมืองหนึ่ง และนั่นก็เป็น nickname เริ่มต้นว่าได้ชื่อแจ็คมาจากไหนคือหนึ่งในชาวต่างชาติตั้งชื่อให้ว่าแจ็คนะครับ แล้วเขาทำเนี้ยเป็นหลายปีจนเขาพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วเขาก็ไปเปิดเรียนสอนภาษาอังกฤษ แล้วจากนั้นเขาก็ได้เจอกับเจ้าของ Yahoo ไปแล้วก็ไปอเมริกา แล้วก็ไปเจออินเทอร์เน็ตครั้งแรก แล้วก็เอาอินเทอร์เน็ตกลับมาเมืองจีน แล้วก็เริ่มมาสร้างอาลีบาบา ทุกวันนี้แจ็คมาคือหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในจีน และในโลกด้วยซ้ำไปคำถามคือรวยได้เปรียบจริงๆเหรอ ไม่รู้นะจากที่ผมอาจจะสัมภาษณ์คนมาเยอะเจอคนมาเยอะหัวเลยว่ารวยไม่ได้ได้เปรียบเสมอไป ความพยายามต่างหากที่ทำให้คุณได้เปรียบครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรายได้น้อยกว่าคนอื่น สิ่งที่คุณทำได้คือคุณก็ทำมากกว่าคนอื่นนะครับ ความพยายามที่มากกว่า ความตั้งใจที่มากกว่า สามารถทำให้คุณได้ดีได้เช่นเดียวกัน ข้อสุดท้ายข้อ 7 มีเงินมากความสุขก็มาก ผมว่าเงินมันแค่ทำให้คุณมีทางเลือกที่มากขึ้น เงินคือ option นะครับ ถ้าคุณมีน้อยแน่นอน option คุณก็น้อย ถ้าคุณมีมากการศึกษาของลูกจะเรียนตั้งแต่อินเตอร์เมืองนอกเลยก็ได้ เห็นไหมมี option มาก แต่ถ้าไม่มีมีน้อยตัวเลือกก็จะน้อยไปด้วยนะครับ มันถูกบังคับให้เลือก แต่นั้นมันเป็นขั้นระดับเรียกว่าสุขกายแล้วกันสุขกาย เช่น มีของใช้ที่ดี มีการศึกษาที่ดี เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลที่ดี แต่ว่าความสุขระดับใจเงินไม่มีเกี่ยว คุณอาจจะมีเงินเยอะมากก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนคิดร้ายคนอื่นตลอดเวลา คุณก็จะเป็นคนที่เป็นคนรวยที่ทุกข์ครับ คุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็ตาม คุณก็จะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นผมแบ่งเป็น2ระดับแล้วกันนะ มันมีความสุขระดับกายกับความสุขระดับใจ เพราะฉะนั้นถามว่าเงินมากความสุขมากไหม ผมบอกว่าอาจจะถูกสักครึ่งหนึ่ง มันช่วยระดับกายได้ แต่ช่วยระดับจิตใจไม่ได้นะครับนะคนจะมีความสุขระดับจิตใจได้ก็ต้องเป็นคน ผมว่านะก็ต้องเป็นคนเขาเรียกว่า grateful ก็คือแบบซาบซึ้งรู้คุณนะครับ บางทีซาบซึ้งรู้คุณกับเรื่องเล็กๆด้วยนะ ไม่ต้องเรื่องใหญ่ๆ เช่นแบบว่ามีอินเทอร์เน็ตใช้นะ ได้ดู YouTube อย่างเงี้ยครับ แม้กระทั่งตัวเองเจอเรื่องแย่ๆธุรกิจแย่ลง แต่คนที่ grateful ซาบซึ้งรู้คุณจะเป็นแบบนี้คือ อย่างน้อยก็ไม่ตายวะ ไม่เจ็บไม่ป่วย เรายังดีนึกออกไหมนี่คือหลักๆนี่คือ grateful คนมีความสุขคือคนที่มีพวกนี้เยอะๆครับ และนี่คือ 7 ความเชื่อผิดๆด้านการเงินครับ ทีนี้ผมอยากฟังทางพวกคุณมากกว่าทุกคนนะครับว่ามีข้อไหนบ้างไหมที่รู้สึกว่าอาจจะไม่เห็นด้วย หรืออยากจะเพิ่มเป็นข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กับเราหน่อย กด subscribe และถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ สามารถส่งแชร์ให้กับเพื่อนๆ และคนที่คุณรักได้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีแบบนี้ทุกสัปดาห์จาก Money Matters ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ